นะครับ ก็เลยให้ผมได้มาพูดคุยกับคุณหมอเล็กนะครับ ซึ่งก็รู้ว่าที่นี่ยังต้องการเมโยอยู่สี่ตัวนะครับ ซึ่งพอ รู้ว่าต้องการเมโยก็เลยไปประสานกับทาง กรรมการหอจาก แถวตะกั่วป่านะครับ ก็ได้มาสี่ตัว ขณะเดียวกันทาง น้องนิกก็บอกว่าน่าจะต้องการรถเข็นเพิ่มนะครับเพราะรถเข็นของเก่าก็ชำรุดอยู่แล้วก็ใช้ในงานปกติเท่านั้นนะครับผมพอทราบว่ามีรถต้องการรถเข็นเพิ่มก็ประสานกับทางชมรมคนสุราษฎร์ที่มีน้องสาโรจน์มีท่านกำนันเป็นกรรมการบริหารอยู่นะครับ ซึ่งชมรมคนสุราษฎร์จังหวัดพังงาเองก็เป็นชมรมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำงานกิจกรรมทางการกุศลเพื่อจะตอบแทนบุญคุณ ชาวพังงาอยู่แล้วนะครับ ที่จะมีอะไรที่จะดูแลช่วยเหลือได้ชมรมชาวสุราษฎร์ก็ก็อยากจะมีส่วนในการดูแลช่วยเหลือสังคมนะครับ ซึ่งพอรู้ว่า พอรู้ว่าทาง โรงแรมต้องทางทางสถานที่ฉีดวัคซีนเนี่ยยังขาดรถเข็นอยู่ทางชมรมชาวสุราษฎร์ก็ ตั้งใจที่จะให้ทันทีนะครับ ซึ่งปกติแล้วแม่ผมชื่อนางมุกูลศรีฟ้านะท่านอายุก็แปดสิบเจ็ดปีแล้วท่านก็จะมอบให้ตัวหนึ่งด้วย แต่พอดีทางชมรมชาวสุราษฎร์จองหมดเลยห้าตัว แม่ก็เลยขอเครื่องวัดความดันเอ็มรอนมาอีกสองตัวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็พอดีน้องที่ตะกัวป่าเอามาให้เขาเกิด ฉุกเฉินนิดหน่อยก็เลยไม่ได้เอามาให้ ก็เดี๋ยวจะมอบให้ในนามของชมรมชาวสุราษฎร์ให้น้องสาโรจน์เอามามอบให้ในภายหลังนะครับ จริงๆแล้วรถเข็นนะครับ ที่ได้มาเป็นรถเข็นที่ราคาถูกและคุณภาพดีมากด้วยเป็นล้อแม็กนะครับ ซึ่งผู้ที่ดำเนินการให้ก็คือคุณสุเทพคงเทพนะครับ ชูมือหน่อยครับ ท่านเป็นประธานบริษัทประชารัฐรักษามัคคีนะครับ สามารถซื้อให้ในราคาถูกและคุณภาพดีนะครับ และอีกคนผู้หนึ่งที่มอบรถเข็นให้ มอบมอบเมโยนะครับ เมโยก็ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมด ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ก็คือน้องป้อมนะครับ เจ้า น้องป้อมก็เป็นเจ้าของโรงแรมรามาดาเขาหลักนะครับ ซึ่งปกติน้องป้อมก็จะดูแลจัดการให้ในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตะกั่วป่า โรงพยาบาลท้ายเหมืองต่อเนื่องมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งน้องป้อมก็บอกว่าฝ่ายพังงาเนี่ยน้องป้อมไม่ค่อยได้ให้อะไรเลย ครั้งนี้ก็เลยขอถือโอกาสมอบเมโยให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางน้องป้อมนะครับ เจ้าของโรงแรมเขาหลักรามาดาที่เขาหลักนะครับพร้อมกับบุคคลอื่นๆหลายท่านที่ร่วมมอบนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ผมฉีดแล้วก็ หมอฉีดได้ดีมากไม่เจ็บเลยนะครับ มดกัดยังเจ็บกว่า แล้วก็ ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรนะครับ ก็ถือว่า เรารักตัวเราเอง รักลูกรักหลานรักสังคม แล้วก็ต้อง